อะไรอ้อมไป
เอาดิ ก็คือได้ พลัง เพิ่มเวลขึ้นมาแล้วก็บวกจังหวะนี้ตายหัวเขียว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผม SACK TV วันนี้ก็อยู่กับเกม Hero Evolved นะครับ กับ หัวข้อที่มีชื่อว่า Hero ภรรยาของนาคอสนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ผมเรียกมันว่า Night Charge หรือ Night Chat ก็ได้นะครับ วันนี้มากับพี่บิวครับ พี่บิวจะเล่นเป็นแท้งนะครับ ตัวนี้ ผมเล่นเป็นตัวนี้ Night Charge หรือเขาอาจจะเล่นลูบูคองก็ได้ครับ ไม่รู้กับเขาเหมือนกันนะครับ
อ้าวมีคนเล่นแล้วเล่น
ตอนนี้ มีแท้งแล้วนะครับ เป็นต้นไม้ตัวต้นไม้
แต่จะเล่นเป็นบู
เขาเล่นลิโป้ครับ ตัดสินใจเล่นลิโป้ครับพี่บิว มาดูว่าลิโป้ในเกมนี้จะโหดหรือเปล่า
หลักที่
และฝั่งตรงข้ามมี ลิงครับ ลิงวูคอง มี carry มีตัวเหมือนผมด้วยครับในชาร์จ
แบบนี้ต้องไป แบบนี้ต้องไปเป็นฝูงแล้ว
เดียน่า
แยกไม่ได้ แยกจะตาย
มีหัวเขียวด้วย ก็ถือว่า ทีมเขาไม่มีแทงนะครับ แต่ว่ามี fighter เยอะแล้วก็ carry เยอะอยู่ ไม่แน่ท้ายเกมเขาอาจจะชนะก็ได้ มาดูกันว่าเราจะชนะหรือเปล่าครับ กับภรรยาของนาคอส สิ่งแรกที่เราจะออกนี่ก็คือตัวนี้ครับ skill blink ไป blink มาครับ blink ได้ครั้งเดียวครับ แล้วก็รออีก8วิถึงจะ blink อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ มันขี่อาวุธด้วยครับตอนมัน warp เห็นที่มือมันนะครับน่ะที่มือใช่เลย มันขโมยของผัวมันมาครับ ใช่เลยครับ
วูคองไม่ฟาร์มเว้ย อยากแม่ง
ลิโป้
วูคองไม่ฟาร์มเป็นฟาร์ม
ตอนนี้อยู่เลนกลางครับ จำเป็นต้องฟาร์ม ตอนนี้ฟาร์ม เอา buff blink มาปุ๊บใบเขาทันทีครับ ไม่สามารถฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถกด skill อะไรได้เลยฮะ โอ้โหนี่ครับ
โอ้โหมาช่วยบน
มันแอบครับมันแอบมันแอบ
แม่งบนสองตัว
มีการแอบเกิดขึ้นครับ เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย จะตายแล้วกูจะตายแล้วตาย คือมันได้เวล2แล้วไง ผมก็เลยเสียเปรียบมัน
สองตัวสองตัว
สำหรับตัวนี้นะครับ skill ตัวนี้ก็จะเป็นการ ปล่อย การโจมตีไปดูนะครับ ดู ไปปุ๊บระยะไกลได้อยู่เลือดของศัตรูก็จะลดลงเราบินไปอย่างนี้ปุ๊บ
แล้วก็ตาย
แล้วก็จะตายแล้วตอนนี้ <laughs> แล้วก็ตายจริงๆครับ ครับนี่คือการสาธิตแบบ
ตัวไหนเลือดน้อย
โง่ๆฮะ
เลือดน้อย
ตัวเลือดน้อยมีอยู่
ตัวไหน
แต่จะสู้ได้หรือเปล่า
ฟัง เข้ามาเข้ามา
สำหรับตัวนี้ครับ skill ติดตัวครับเป็นอยู่ช่องสุดท้ายนะครับแล้วก็บวก up ขึ้นไป พอเราตีไปได้ระยะหนึ่งมันก็จะให้เกาะเรามาครับเห็นวงกลมตรงนี้ไหมครับ ตรง ข้างล่างตรงกลางเนี่ย เมื่อมันจะมี cooldown อยู่เมื่อเราใช้เสร็จมันก็จะ cooldown เห็นไหมขึ้นมาแล้ว
เพื่อนฆ่าแครี่
มันจะใช้อัตโนมัติเองของมันนะครับ วิ่งไปปุ๊บ ใบเขาทันทีแล้วก็โจมตีอย่างนี้แล้วก็ถอยมา ขอบคุณที่มาช่วยเพื่อนเป็นตัวที่บางนะครับแต่ท้ายเกมคอยดูกันว่าจะโหดสักเท่าไหร่ สามารถเก็บได้ทีละตัวนะ เพราะว่ามันบิงได้ครั้งเดียว
ตอนนี้มี defense มาช่วยเอามังกร
มังกรเลยเหรอ โอเคครับได้อันติมานะครับ
อ้าว
เอา
วิ่งเลยมังกรไอ้สัส
วิ่งทะลุกำแพง จะได้หรือเปล่ามีคนมาป่วนครับ เดี๋ยวมันก่อนไหม เฮ้ยมันไม่เห็นเราไม่เห็นเรา yes yes ได้ไปครับ ได้ XP and go ก็คือได้ พลัง เพิ่มเวลขึ้นมาแล้วจะบวกจังหวะนี้ตายหัวเขียว มานาตอนนี้น้อยมากครับ
เดี๋ยวแทงให้ครับ ตอนนี้มี defense
ต้องขอเพิ่มเลือดก่อน โอเคเพิ่มเลือดแอนมานา วิ่งไปจังหวะนี้ไม่โดนใครสักคน และแทงเข้ามาตอนนี้
ทำไมมันโดนกูตลอดวะ
ไม่ได้
มันมาแต่ไหนเนี่ย เหี้ย กูตลอดเลย
โอ้โหมาเป็นเพียบเลยครับตอนนี้ ถอยก่อนเพื่อน จะตายแล้ว
อ้าววูคองมาแต่ไหนวะ กูไม่รู้เรื่องเลย
กลับบ้านนะครับตานี้ กลับเลยครับเลือดน้อยกูคงไม่อยู่ให้มึงฆ่าหรอก
แครี่ทางโน้น
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่7-6ครับทีมเรานำอยู่แต่ป้อมของเราเสียไป1แล้วฝั่งเขาก็เสียไป1เหมือนกัน รูปแบบการเล่นจะเหมือนกัน แต่ทีมฝ่ายตรงข้ามไม่มีแท้งนะครับนี่แหละประเด็นนะ บวกเมื่อไหร่มึงเจอ
แทงเราก็ยังไม่เกิด แทงเรายังไม่ถึง
อันนี้ลงแรงนะครับ ลงแรง
จะถือวูคองอยู่ตอนนี้
ไปเลยภรรยาของนาคอสนี่อย่าให้เสียชื่อผัวมึง ไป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 คลิป ตรงไหนมีประเด็นข้างหน้ามีประเด็น อยากไปช่วยจังเลยเฮ้ยตรงนี้
เฮ้ย สองตัว
เออตายไปเถอะอูคองตายไปเถอะอูคอง
ทางนี้บ่ได้
โอ้โหโคตรถึก เวลาเปิดอันตีตัวนี้จะถึกแล้วก็ตีดูดเลือด หัวเขียวเนี่ย แถมการโจมตี damage โคตรแรงครับ
ไอ้เฮ้มึงจะโดดเข้ามาทำไมกูจะเอาวูคอง
ลิปโป้อยู่ไหนเอ่ย
ตอนนี้กูกากมากเลยนะ
ทำไมนายไม่เล่นวูคองครับพี่บิว
ไม่อยากเล่นได้โชว์กาก
มาแล้วฮะตีคลิปไปครับตอนนี้ บิงเรายังจะไม่ใช้นะครับเอาไว้หนี โอ้โห ทำไมไม่ตีคลิปวะ
วูคองมาแล้ว
วูคองมาช็อตจังหวะหนึ่งถอยไป สวยงาม เอาแค่นั้นแหละ
นี่ มึงวาง
โอ้โหมันบวกกันรวมมาแล้วแทงไปไหนเอ่ย ทีมต้องการแทงตอนนี้ ทำอะไรไม่ได้ครับต้องให้เลือดเพิ่มก่อน
ให้เหลือ
ให้เลือดอะไรคือเลือด ตรงนี้เพื่อนตรงนี้ นั่นแหละตรงนั้นแหละ เออสวยงามตัวหนึ่งสิเออ
สวย ต่างคนต่างทำ
เฮ้ยจะเอา บอสเลยเหรอ ดัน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  คนจริงต้องตีป้อมครับเจอกับลิงอีกปะล่ะ
ระวัง
อีกปะล่ะลิงอีกปะล่ะลิง อีกปะล่ะลิง โหนึกว่าจะแน่
ลิง
เฮ้ยมันกำลังจะว้ามาหัวเขียวมาอีกแล้วครับ
เกลียดหัวเขียวมากเลย คนแต่ละคา
ลิงมีอีกแล้วครับลิงตัวบางนะครับแต่ว่า damage โคตรแรง
ตีไว
แถมตีไวฮะแยกล่างตีไว ถือว่าแรงครับถือว่าแรง โอ้โหมันลอยมาแล้ว ว่าไง
แม่งสองตัว
ว่าไงกูตายเลยสิ ข่าวดีปะละมึง ยังไงครับ
อืม
พี่บิวครับเล่นลูบู จะไปไหนกัน เขาพยายามจะมาตรงกลางครับและพยายามจะกันป้อมครับจังหวะนี้โดดเข้าไป พร้อมกับสโลว์พร้อมกับสตันจะได้หรือเปล่าบุคคลจริงได้หรือเปล่าจังหวะนี้ โอ้โหโดนลิงสตันไปครับ
โอ้ยแมงวิ่งไว
เกือบจะได้คิวไปครับตอนนี้ผมก็ไปช่วยบนครับ
ไอ้เหี้ยวิ่งโคตรไว
มาช่วยแทงครับ แทงเขาดิ คุณแทงครับ ทำหน้าที่หน่อย ทำหน้าที่หน่อย ได้ตัวเดียวก็เอา โอ้โหแทง ไม่เป็น support โอ้โหดูบู
โอ้โห โดดมาทีสี่ตัว ไอ้เหี้ยจะโดดมาอะไรขนาดนี้
ก็จะกันป้อมได้หรือเปล่า ขงเป้งขงเป้งกันป้อมได้หรือเปล่าขงเป้งสามารถคิวลิงได้ครับ เขาพยายามที่จะหนีจะหนีได้หรือเปล่าจังหวะนี้ โดนแทงไปจังหวะหนึ่ง และขึ้น Killing Spree เขาตายไปครับ
กูรู้สึกว่ากูกากมากครับตอนนี้
ตอนนี้มากันป้อมนี้ครับ จะชนะหรือเปล่าเนี่ยเสียเมียนาคอสหรือเปล่าเสียชื่อเมียนาคอสหรือเปล่า มันเอาตรงนี้หรือเปล่าวะ ไม่มีว่ะ
มันจะทำอะไรขนาดนี้ เล่นเป็นทีม มึงสัส
มังกรก็มังกรนะ
กลับเลยครับ อ้าวติดกำแพง สัตว์
ดันเลนดันเลนดันเลน โอ้โหไม่อีกล่ะ
บูก่อน ไม่บอกบูตอนไหนเนี่ยแต่เดี๋ยวกูมาขี่เอาติด เอาอยู่ตรงนี้กูก่อน
หนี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 โอ้โหหนีก็ไม่ได้อะ คุณอะมึงมันว่ะ
ตายซะ ทำไมเพื่อนมันชอบกูอย่างวะ
มาเป็นแปดเลย โอ้เอาบอสอยู่เอาบอสอยู่เพื่อนเอาบอสอยู่
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ กูไม่น่าดูเข้าไปเลย กูน่า เหี้ยดูดิ สี่ตัวห้าตัว ไอ้สัตว์
ตายตาย เขาป้อมเขาป้อมเขาป้อม โดนสตันอีกตาย
แม่งไม่ดูเลยเพื่อนเหี้ย
ทำไงครับทำไงดีครับพี่บิวเราต้องดันไหมจะทำยังไงถึงจะฉีกมันได้เนี่ย อู้ตายอีกแล้วกู ยังบ่ได้เลย
แม่งมาเป็นกลุ่ม
จะบิงหนีก็ไม่ได้ครับมันใบ้เรา
แต่ทีมเราเหี้ยอะไรวะ
ตัวหนึ่งสิตายละข้างล่าง
อะไรไอ้หนึ่งไอ้คนหนึ่งตีคีบสัตว์ เพื่อน
ขงเป้งไม่ช่วยเพื่อนดิ ขงเป้ง
ไปตีฮีโร่แม่งไปตีคีบ
กลัวมากครับขงเป้งตอนนี้ ได้แต่ถือพัด อีก6 วิผมจะขึ้น4 3 2 1ทีมกูมาแล้ว ไหนไอ้ที่ว่าโหด แทงเราไปแล้วแทงเรามา มันยังหนีได้เว้ย กลางกลางระวัง ระวัง
แม่งเล่นหล่อบับกูหมดเลย
โอ้มันเล่นปลาหมดเลยพี่หวายมึงพอนี่ เขาปลาเบิดเลย
โอ้ ไม่เอาไม่เอา
ถอยถอยถอย
เจาะ สัตว์ อ้าวทำไมไม่มีใครดูกูเลยวะ
ตายแล้วนะ ไม่ตายเว้ย
อ้าวทำไมแครี่ยังไม่ตาย
เอาดิ เอาอีกแล้วตัวเขียวตัวเขียว
ได้
ไม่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 สตันกูนานจังเลย โอ้โหฆ่า โอ้โหยังไม่ตายอ่ะ โคตรโกงครับตัวนี้ เมียนาคอสครับต้อง บอกได้เลยว่าไม่โหดเท่านาคอสนะครับเพราะว่า มันมีอันนี้อันเดียวถืออาวุธอันเดียว
ไอ้เฮ้
โอ้โหสำหรับเกมนี้ก็แพ้ไปครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับขอบคุณที่เสียเวลาดูมาก สามารถกดติดตามกันได้ครับรอดูคลิปใหม่ๆครับคลิปหน้าอาจจะเป็น ROV ก็ได้ครับ สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
ทำไมพวกมึง